เขาเรียกว่า บุพการี บุคคลผู้กระทำอุปการะก่อนโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ใดๆตอบแทนนะ แล้วก็สองที่เราตอบนั่นแหละกตัญญูกตเวที คือบุคคลที่รู้อุปการะที่ท่านทำแล้ว กระทำตอบแทนนี่ อ่ะทีนี้ ผู้กระทำคุณก่อน นักเรียนคิดว่าใครคือผู้กระทำคุณกับเราก่อน หนึ่งพ่อแม่ละสอง <laughs> ว่าแล้วจะต้องมีคนตอบมาปู่ย่าตายาย สอง ครูอาจารย์เออสามเพื่อนเออใช่สี่ ฮะ พี่น้อง ห้า แฟนอย่า <laughs> แสดงว่ามีแฟนแล้วใช่ไหม เอ้ยไม่มีใช่ไหมมีแฟนยัง
ยัง
โสดนะครับสนใจ สมัครได้ครับนี่ โสดครับโสดแฟนครับใครอีก หมดยัง พ่อแม่ครูอาจารย์เพื่อนพี่น้องปู่ย่าตายายรวมถึงแฟนใช่ไหม <laughs> ใครอีก หมดยัง หมดแล้วนะ บุพการีคือผู้ทำคุณก่อน ใครก็ได้นะครับที่กระทำคุณแก่เราก่อนเนี่ย นะ จะเป็น เนี่ยที่เราตอบมามีใครครับ มารดาบิดาพ่อแม่นั่นแหละครูบาอาจารย์ นี่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และที่สำคัญที่สุดก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ เรียกว่าทุลภบุคคลสี่จำพวกอ่าทีนี้ มาถึงคนที่ใกล้ตัวเรา มากที่สุดนะพระพุทธเจ้า ยกบุคคลที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด ให้มีหน้าที่ หลายหน้าที่ด้วยกัน เป็นทั้งพ่อแม่ คนแรกนะ เป็นทั้งครูอาจารย์เป็นทั้งเพื่อน คือใครครับ เออคนที่ให้กำเนิดเรามานี่แหละ ไก่ ไก่มันทำอะไรครับ เออไก่มันเปียกฝน ไม่ใช่มันมีหลายขานะไม่ใช่มันพิการนะ ไก่เนี่ยมันเปียกฝน แต่ในขณะที่มันเปียกฝนมันก็ยังทำหน้าที่อะไรครับ หน้าที่แม่คือการ ปกป้องลูกนี่ ถ้าวันนั้นไม่มีแม่ เออนกดู นกแล้วย้อนมาดูตัวเรา เราเกิดมานี่เหมือนกับนกครับ เราไม่สามารถดูแลตัวเองได้ ต้องอาศัยการดูแลจากบุคคลอื่น แต่นกตัวนี้คือมันป้อนเหยื่อให้ลูกกินเสร็จมันกินอะไร มันกินของที่ลูกขับถ่ายทิ้งเนี่ยนะ มันกินที่ เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อไม่ให้รังมันสกปรก เพื่อให้ลูกมันได้อยู่สบายนั่นแหละ นี่ พ่อแม่ก็เหมือนกับนกตัวนี้แหละ เราเกิดมาก็เหมือนกับลูกนกที่เพิ่งออกจากฟองไข่ ทำอะไรเองก็ไม่ได้ ต้องอาศัยกำลังเรี่ยวแรงของพ่อแม่ช่วยดูแล เออ รักไม่มีเหตุผลครับ ใครมีมือถือบ้างครับ ใครเล่นโทรศัพท์บ้างยกมือยกมือยกมือ เออ โทรศัพท์โทรศัพท์ เอ๊ะ เห็นวางอยู่ประมาณน่าจะร่วมเกือบร้อยเครื่องนะ ใช่ไหม เป็นครูเก็บนี่เกือบร้อยเครื่อง ไหนใครมีโทรศัพท์บ้าง ยกมือ เอามือลง หนึ่งวันครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ใครเล่นโทรศัพท์เกินสี่ชั่วโมงบ้าง ยกมือ ว้า <laughs> เอามือลง โอ้เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรขอดูตัวอย่างวัยรุ่นหน่อย ใครใครเล่นเกินสี่ชั่วโมงบ้าง ยกมือยกมือ เล่นอะไรครับ
เกมค่ะ
โอ้เล่นเกมเกินสี่ชั่วโมงแน่นอนมาก วัยรุ่นยุคนี้
ไอจีค่ะ
ไอ จี ไอ จี ดูอะไร
คุยกับเพื่อนค่ะ
อ๋อคุยกับเพื่อน แล้วแล้วผู้ชายผู้ชาย ใครจะตอบ เดี๋ยวดู เออ นี่นี่หมอนี่บ้าง กี่ชั่วโมงครับเล่น
เล่นเกมครับ
มีใครไปส่องดูดีเจโซดาบ้างเนี่ยฮะ <laughs> มีไหม ทำอะไรครับ
ทำธุรกิจปลูกผักในเกมครับ
เศรษฐกิจพอเพียงในเกม โอ้เยี่ยมมาก อ่า ข้างหลังบ้าง ผู้หญิงผู้หญิง ทำอะไรครับ
คุยกับแฟนเก่า
เอามาดังๆ
คุยกับแฟนเก่า
คุยกับแฟนเก่า โอ้ยทำไมทำร้ายจิตใจแฟนใหม่จังเลย <laughs> คุยกับแฟนเก่า เกินสี่ชั่วโมงเลยเนี่ย เอาผู้ชายข้างหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกก่อนสักคนหนึ่ง นี่นี่นี่หนุ่ม หนุ่มดัชชี่
เฟซครับเฟซ
เฟสนั่นแหละทำ